เพชรสีนิลสวัสดีครับพี่ อันนี้ต้องฟังเพลงไปด้วยเอาอย่าปิดสิ <laughs> ฟังเพลงอะไรครับพี่
เพลงอีสานครับ
อ่า ฟังเพลงไปด้วยลดน้ำหนักไปด้วย วันนี้เกินกี่ปอนด์
สองปอนด์นิดๆครับ
สองปอนด์นิดๆก็ทำอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงได้ไหม
ได้เดี๋ยวก็ได้แล้วครับ
อ่าโอ้ลมมันหนาวๆอยู่เนาะอ๋อนี่กำลังจะไปไปชั่งละใช่ไหมพี่
ครับกินกินมาครับ
เอาไปกิน
กินกินมาแล้วก็มา ไม่ได้ไม่ได้ปล่อยมาครับ
อ๋อสไตล์เด็กพี่อำนาจเลยเนี่ยเพราะพี่อำนาจเป็นคนที่ชกมวยแกไม่อด
ครับ
ใช่ไหม
ใช่ใช่
สองจุดสองปอนด์ได้ไหมเกิน ที่หายไปกี่ปี
ไม่ครับผมล่าสุดผมต่อยวันที่เจ็ดที่แล้ว
อ๋อ ต่อยไว้แล้วใช่ไหมพี่นะ
บุรีรัมย์ครับ
บุรีรัมย์โอเคครับพี่
สองปอนด์กว่า
สองปอนด์กว่าทำไม
กินมาเองคือ
อ๋อกินมา
จะได้มีแรงวิ่งเช้า
คือคือไม่ใช่ว่าบีบมาแล้ว
ทำได้แล้วทำหนักได้แล้ว
อ๋อไม่ไม่ได้ว่าลดเหนื่อยอะไรใช่ไหมได้แน่นอน
ครับ ได้แน่พี่
นะครับแล้วการฟิตซ้อมเป็นไงไฟต์นี้ซ้อมกี่วัน
ซ้อมมาประมาณเรื่อยๆไปต่อยเสร็จแล้วก็พักสามสี่วันแล้วก็ซ้อมมาเรื่อยๆเด่นภูไทยครับ
อ่าไฟต์ล่าสุดชนะใครนะ อ่าแล้วก็พักแป๊บเดียว
ใช่ครับ
ซ้อมต่อเลยวันนี้เจอใครเนี่ย
ครับ ช่วงดำครับ
อ่าเป็นไงได้ดูไหมได้ดูเขาชกไหมเขาก็อาวุธหนักแรง
จากอะไรครับ
แต่ว่าเรานี่มีทุกอย่าง
ครับ
ร่างกายไฟต์นี้กับไฟต์ที่ชนะล่าสุดที่บุรีรัมย์เหมือนกัน
เหมือนกันครับ
สมบูรณ์ทุกอย่างนะ
สมบูรณ์ครับ
อ่ะส่งท้ายปีนี้เราอายุ
ยี่สิบปีครับ
จากจังหวัด
พิษณุโลกครับ
น้ำหนักปล่อยๆเท่าไหร่
หกสิบหกครับ
ลดไฟต์นี้กี่โล
ประมาณสี่โล
สี่โลได้โอเคตอนนี้ยังเกินเท่าไหร่ตอนนี้
เกินอยู่
อีกปอนด์กว่าๆมั้ง
สองปอนด์นะไม่ไม่ได้ชั่งเลย
ยังไม่ได้ชั่งเลยมาวิ่งรอบเดียวเลย
อ๋อโอ อ๋อโอเคครับสู้ๆครับ
ครับครับครับ